กลับเข้าสู่ Earth Day Life ช่วงที่ 2 กันแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยนะฮะเรื่องของเขาเรียกว่าศิลปะการแสดงอย่างหนึ่งนะครับ ที่แมนเชื่อว่าหลาย ๆ คนคงจะเคยได้ยินและรู้จักแน่นอนนั่นคือเรื่องของงิ้วครับ แต่ทุกวันนี้งิ้วได้เปลี่ยนแปลงสภาพนะครับเปลี่ยนแปลงที่อยู่นะฮะจากที่เคยรุ่งเรืองมากนะครับ แต่ด้วยกาลเวลาก็ทำให้เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยจากที่งิ้วเล่นในตามโรงตามวิกก็ไปเร่นะฮะตามที่ต่างๆ แล้วต่อไปนี้มาอยู่ที่เว็บไซต์แล้วครับพี่ยุ้ย
นะเพราะฉะนั้นค่ะตอนนี้นะคะเราขอต้อนรับนะคะคุณธนพรจรัสแนวหรือคุณหลินผู้ก่อตั้งเว็บไซต์ งิ้ว.com สู่ Earth Day Life ค่ะ
สวัสดีคร
ค่ะสวัสดี
สวัสดีค่
ับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ะ
ขออนุญาตเรียกพี่หลินแล้วกันนะครับ
ได้ค่ะ
ค่ะ
นะฮะเดี๋ยวนี้งิ้วทำไมมาอยู่ในเว็บไซต์ได้ครับไม่ได้เล่นตามโรงแล้วเหรอฮะ
เล่น
อ๋อยังเล่นอยู่
ยังเล่นอยู่แต่ว่าด้วยยุคสมัยที่มันเปลี่ยนไปไงน้องแมนตอน
นะครับ ได้ครับ
ใช่ค่ะ
นี้เราก็ in trend ไงแล้วก็มาอยู่บนโลกไซเบอร์
มีเว็บไซต์
ใช
ให้คนเข้าไปดูกันได้ทุกที่ทุกทาง
่
ใช
นะค่รับเกิดขึ้นมาได้ยังไงครับเว็บตัวนี้
เว็บเกิดได้ไง คือพี่หลินเกิดแรงบันดาลใจจากการดูทีวีช่องหนึ่งอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
เขาบอกว่าเขาผลิตเรือแจว แล้วคราวนี้เดี๋ยวนี้ไม่มีคนนั่งเรือแจวละ
ครับ
ก็เขาก็เลยผลิตจากเรือแจวใหญ่ๆก็มาอันเล็กๆเพราะว่าเขาก็ไม่รู้จะ
ค่ะ
อ๋อ
ไปทำอะไร
ครับ
ค่ะ
พี่หลินก็เลยคิดว่าเอองิ้วเนี่ยเดี๋ยวนี้มันก็ไม่มีคนดูละ
ครับ
พอมันไม่มีคนดูทำยังไงล่ะ คนแก่เขาหมดยุคที่เขาจะมาดูแล้วเนี่ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็เลยบอกว่าเอ๊ะวัยรุ่นเล่นอินเทอร์เน็ต
ฮะ
ค่ะ
ก็เลยทำเว็บไซต์เอาเชิญไปให้วัยรุ่นดูเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคือเราแบบว่า
ค่ะ
delivery กันร้อนๆไปถึงบ้านเลยนะคะอย่างที่
ใช่
ใช่
เราเห็นภาพกันตรงนี้ครับคือลักษณะของเว็บไซต์ งิ้ว.com นะฮะ
คือตอนนี้ก็ไม่ต้องรอไปดูเมื่อเริ่มที่มีเทศกาลแล้วไงดูเมื่อไหร่ก็ได้เวลาไหนก็ได้จะกลางคืนอยากดูตื่นเช้าอยากดูดูได้หมดน้องแมน
ครับ ใช่ครับ
มาถึงตอนนี้อยากถามพี่หลินว่าเราก่อตั้งมานานหรือยังคะ
ตั้งแต่ปี2007อะค่ะ
สอง
โอ้2007ก็225
คำนวณแต่ละคนพิธีกรก็ไม่เก่ง
5 ปี
5 5
5 ปีนะฮะขอบคุณมาก
2549ใช่ไหมใช่ใช่ค่ะตายแล้วพิธีกร
ใช่ครับต้องสี่ อย่าถามแม่เพราะงั้นแมนจะต้องวิ่งไปหยิบเครื่องคิดเลขครับนะฮะอะไรเป็นแรงบันดาลใจเลยครับที่ทำให้พี่หลินเนี่ยต้องมาทำเว็บ งิ้วนะครับคือเป็นเรื่องของความลดน้อยลงของงิ้วหรือเปล่าฮะ
ใช่ ก็คือจริงๆแล้วคือครอบครัวพี่หลินเนี่ยเล่นเล่นงิ้วทั้งครอบครัวเลยค่ะตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายอากงอาม่าอาอีอากูอาซิมอาอึ้งอะไร
ค่ะ
คือทั้งตระกูลนี่คือ
และ
เล่นงิ้วมาหมด
อยู่มางิ้วตลอด
ใช่ไม่
เลย
เลย
ตีขิมก็เป็นโตโพบางคนแบบอาเตี๋ยอย่างนี้ก็เคยเป็นเจ้าของคณะงิ้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าอย่างนี้แสดงว่า
อ๋อ
อืม
วัยเด็กของพี่หลินก็ต้องแบบว่าแน่นอน
ก็วิ่งเล่น
เติบโตมา
งิ้ว
อยู่ในโรงงิ้วใช่
กับงิ้วเลย
ฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมาถึง generation เรารู้สึกว่าอยากจะพัฒนามันเอางิ้วเนี่ยมาให้มันร่วมสมัยขึ้นว่าอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ถูกค่ะก็เลยแบบประมาณว่า ก็เราก็ถนัดอย่างเงี้ยเนาะก็เลยหาในอินเทอร์เน็ตดูว่ามันไม่มีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับงิ้วเลยมันมีแค่ภาพถ่ายของงิ้ว
ค่ะ
อ๋อ
เท่านั้นเลย
อ
ก็เลยคิดว่า
ครับ
ืม
อีกหน่อยถ้าเราทำเว็บมันก็จะมีคลิปมีอะไรอย่างนี้ให้คนได้ดูได้
อ่า
ถ้าเกิดอีกหน่อยเอาจริงๆเลยว่างิ้วสูญสลายไป
ค่ะ
ข้อมูลบนโลกอินเทอร์เน็ตก็ยังคงอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมยังเข้าไปอยู่ได้ทุก
อืม
ใช
ที่ทุกเมื่อทุกเวลา
่
แล้วอย่างนี้พูดถึงข้างในเว็บนิดนึงค่ะว่าแล้วในนั้นนี่มีอะไรอยู่บ้างคะ
ครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นข้อมูลประวัติอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สอนการแต่งหน้า
ค่ะ อ๋
แล้วก็
อ๋อครับ
อ
ใช่แล้วก็จะมีแฟนคลับที่แบบว่าดูงิ้วแล้วก็เอามาแชร์กัน
ครับอ๋อคือเอาภาพนิ้วก็มาปล่อยในเว็บได้
ใช่เป็นคลิปด้วยเดี๋ยวนี้มีคลิปตอนพี่หลิน
นี่ครับ
อ๋อ
ทำเว็บใหม่ๆนะคะมีคลิปงิ้วอยู่2คลิป
ครับ
ค่ะ
ซึ่งเวลาคลิปนั้นประมาณ1นาที
อ๋อ
อ๋อ
แต่หลังจาก 5ปีต่อผ่านไปตอนนี้เป็นร้อยเว็บเป็นร้อยคลิปแล้ว
ในยุคแรกๆ ครับ เป็นร้อยคลิปแล้วอ๋อ
อือหือ
นะเรียกว่ามี
อ๋อ
คือนอกจากเราก็มีแฟนคลับเข้ามาโพสต์
แฟนคลับ
ใช
มาส่งคลิป่ให้เราเรื่อยๆอย่างนั้นใช่ไหมคะ
นะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็มีถึงไปถึงขั้นถึงเราสื่อสารติดต่อกับสิงคโปร์ฮ่องกงอะไรอย่างเงี้ยติดต่อเข้ามาก็มี
เรียกว่ามีพันธมิตรด้วยนะ
อ๋อ
ใช่ใช่มีลิงก์อยู่ที่จีนนะคะ
นะครับ ครับเดี๋ยว
นี่ดูจากเว็บไซต์ดูจากหน้าจอของเรานะคะ
ใช่
งั้นเดี๋ยวให้พี่หลินอนุญาตสะกดชื่อเว็บไซต์ให้นิดนึงแล้วกันครับเผื่อมีเพื่อนทางบ้านอยากจะเข้าไปดูตอนนี้เลย
ของพี่หลินก็ ngiew.com อะค่ะ
N E J N N G I E W com งิ้วนะฮะตรงตัวเลย
ngiew.com งิ้ว.com
.com
งิ้ว.com ค่ะ
ไม่รู้สะกดถูกหรือเปล่า
ก็ถ้ายังไงยุ้ยลองเข้าไปดูมาแล้วน้องแมนกด
ครับ
Google นะคะแล้วพิมพ์งิ้วแล้วก็แบบภาษาไทยเลยนะแล้วก็
ใช่
.com เดี๋ยวมันจะขึ้นมาก็จะเจอทันทีเลย
งิ้ว.com ก็เจอเหมือนกัน เข้าไปดูแล้วรู้เลยว่ามีความรู้เยอะมากครับว่าทำไมนางเอกต้องแต่งผมอย่างนี้มีผมกี่แบบ
มากทุกอย่างเลย
อ่าฮะ
อืมใช
สีนี่หมายความว่าอย่างไร
่
เอาเข้ามาดู
นะฮะ
เมื่อกี้ต้องบอกน้องแมนพูดถึงเรื่องของการแต่งหน้า
แล้ว
ครับ
พี่หลินก็บอกว่าในเว็บมีการสอนให้พี่หลินเล่าให้เราฟังนิดนึงดีกว่าค่ะว่าสีสันของการแต่งหน้าเนี่ยแต่ละสีมีความหมายไหมแล้วหมายความว่าอะไรบ้างอะไรเงี้ย
ครับ อืม
ส่วนใหญ่อะนะคะการแต่งหน้างิ้วเนี่ยถ้าเกิดเป็นสีชมพูแบบนี้นะคะ
นี่
ครับ
ก็จะเป็นของในเรื่องของความเป็นคนดี
ค่ะ อ๋อ
อ๋อครับ
แต่นี่จะเป็นในลักษณะของงิ้วแต้จิ๋วนะคะ
ครับ
อืมค่ะ
แล้วก็งิ้วแต้จิ๋วบทตัวร้ายเนี่ยมันจะมีหน้าลายเยอะๆ
ฮะ
ซึ่งแต่ตรงนี้มันจะเป็นสไตล์งิ้วปักกิ่งมากกว่า
อ๋อ ประมาณนี้ นี่ป่ะคะ
อ๋อเดี๋ยวขอเรียนถามนิดนึงนะว่านิ้วปักกิ่งนิ้วแต้จิ๋วอะไรเงี้ยความต่างหรือยังไงมันยังไงบ้าง
ความต่างก็คือจริงๆแล้วต้นฉบับต้นกำเนิดคืองิ้วปักกิ่งเลยเพราะว่าเขาจะพูด
ครับ
ค่ะ
ภาษาจีนกลาง
อ๋
อ๋อครับ
ร้องเป็นภาษาจีนกลางแต่ว่าใน
อ
อืม
เมืองไทยเราก็อิทธิพลด้วยความที่ว่าเราพูดกันเป็นภาษาแต้จิ๋วรับอิทธิพลมาจากสิงคโปร์ฮ่องกง
ค่ะ
ครับ
ก็เลยร้องเป็นภาษาแต้จิ๋วมันเหมือนกับแตกแขนงมาจากงิ้วต้นฉบับเลยอะค่ะ
อ๋อ ครับ
อืม
อ่าฮะ
ถ้าพูดถึงงิ้วเนี่ยต้องบอกก่อนว่าหลายคนจะมองว่าเป็นอุปรากรของจีนหรือว่าเรียกกันง่ายๆว่าเป็นเหมือนโอเปร่าของจีน
จีนใช่ไหมครับ
ใช
ครับ
ต้องถามพี่หลินก่อนว่าเราพี่หลินเนี่ยร้องได้ไหม
่ ก็พี่หลินก็ร้องเพี้ยนนะ
อ่าแต่ว่าร้องได้อะ
ได้ไหมเพราะว่า